สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับคนโมโหร้าย หรือว่า ฉุนเฉียวหรือว่าคนขี้โมโหนั่นเอง <laughs> คนโมโหร้าย ฉุนเฉียวหรือขี้โมโหนั่นเองนะครับ ในสังคมไทยเราแม้กระทั่งสังคมโลกปัจจุบันเนี่ยโลกนี้กำลังระบาดนะโลกนี้กำลังระบาดโลกนี้กำลังมาแรง โลกนี้ เป็นอยู่ทุกที่ฮะเป็นอยู่ทุกที่แม้แต่ตัวพวกเราเองก็ตามเถอะนะถ้าไม่ควบคุมตัวเองถ้าไม่ดูแลถ้าไม่คิดเยอะนะ มันก็จะเป็นทุกผู้ทุกคนนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นมาดูว่ามันมีลักษณะอย่างไรบ้างและจะแก้ปัญหาอย่างไรนะอันที่หนึ่งนะครับเป็นคนมีทิฏฐิสูงนะคนขี้โมโหคนโมโหร้ายเนี่ย อันดับแรกเลยคือเป็นคนมีทิฏฐิสูงนะเช่น ตัวเองเก่งอยู่คนเดียวอ่ะ ตัวเอง ถูกอยู่คนเดียวละตัวเองรู้อยู่คนเดียวละตัวเอง เข้าใจอยู่คนเดียวละ เพราะฉะนั้นคนอื่นจะรู้เท่าทันตัวเองไม่ได้ตัวเองจะต้องเป็นคนเก่งเสมอตัวเองจะต้องเป็นคนถูกเสมอตัวเองจะต้องเป็นคนที่รอบรู้เสมออัจฉริยะเสมอเก่งคนเดียวว่างั้นเถอะอันนี้คือเป็นลักษณะของคนมีทิฏฐิสูงเนาะ ไม่ฟังคนอื่นละ เขาจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ฉันเนี่ยเก่งที่สุดแล้วว่างั้นนะอันที่สอง ไม่ชอบให้คนมาขัดจังหวะเวลาพูดเวลา นำเสนออะไรต่างๆเหล่านี้เนาะ ชอบพูดคนเดียวว่างั้นเถอะเป็นคน พูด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 ไม่ให้คนอื่นมาพูดเลยไม่ให้จังหวะคนอื่นเลยว่างั้นเถอะจะแทรกไม่ได้เลยนะ อันที่สามคือเป็นคนควบคุมอารมณ์ไม่ได้อันนี้ถูกต้องแล้วครับคนที่ขี้โมโหหรือว่าคนโมโหร้ายคนขี้ฉุนเฉียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เวลามันขึ้นเวลามันอารมณ์ร้อน เวลาใจมันขึ้นว่างั้นเถอะเนาะ ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือว่าระงับยับยั้งชั่งใจตัวเองได้นะ แล้วก็อันที่สี่คือไม่เข้าใจคนอื่นอันนี้คือคนพวกนี้เขาจะไม่รู้เลยว่าคนอื่นเขาคิดอย่างไร คนอื่นเขาเป็นยังไงคนอื่นเขาทำอะไรบ้างเนี่ยนะ เขาจะไม่เข้าใจเลยอาจจะเข้าใจตัวเขาคนเดียวเท่านั้นนะครับอันที่ห้าเป็นคน อาฆาตมาตร้ายนะ คนพวกนี้จะเป็นพวกคนอาฆาตมากร้าย เจ้ากรรมจ้อง จะทำอย่างเดียวจ้องจะ ประทุษร้ายจ้องที่จะอาฆาตพยาบาทนะคนพวกนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายคือเป็นคนที่มีกรรมนะ คำว่ากรรมในนี้มันก็จะส่งผล ถึงตัวเองบ้าง บางโอกาสบางช่องทาง อาจจะส่งผลถึงลูกถึงหลาน ได้รับความลำบาก ได้รับความวุ่นวาย ได้รับความเสียหายในภายภาคหน้านะครับ วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็คือว่า ต้องหมั่นพิจารณาดูอารมณ์ตัวเองบ่อยๆ นะ ว่าทำไมเราถึงเป็นเช่นนี้ เราจะทำให้มันเย็นลงได้อย่างไร จะระงับยับยั้งมันได้อย่างไรเนาะ อันที่สองก็คือต้องอดทน อดทน อดกลั้น และพยายามมองโลกในแง่ดี พยายามมองโลกในแง่ดีนะ อันที่สามคือปล่อยวางครับ การที่เรามีทิฏฐิสูงก็เพราะเรามีอัตตาสูงนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยวาง อย่ายึดมั่นถือมั่นจนเกินไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ของเรานะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นต้องปล่อยวาง รู้จักปลงบ้าง <laughs> รู้จักปลงบ้าง ไม่ใช่ไปแบกไปอุ้มไปหามอยู่ตลอดเวลานะ ต้องรู้จักปล่อยวางปลง ปล่อยวางปลงแล้วมันจะเบาโล่งนะ แล้วก็ต้องหมั่นทำสมาธิสวดมนต์ภาวนา เดินจงกรมครับ ก็จะระงับยับยั้งจิตใจอันเกรี้ยวกราด จิตใจโมโหร้ายเหล่านี้ลงได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ลองไปฝึกทำนะครับ เพื่อจะให้องค์กรหน่วยงาน ให้สังคมดีขึ้นครับ สวัสดีครับ